ทุกคนวันนี้เราก็จะไปเที่ยวน้ำตกเขาชะเมากันนะคะ ตอนนี้เวลาประมาณ 11 โมงนะคะ เราจะใช้เวลาเดินทางในการไปน้ำตกประมาณ 2 ชั่วโมงค่ะ มาเที่ยวกับพี่ปั๊กเหมือนเดิมนะคะ พี่ปั๊กกำลังตั้งใจขับรถอยู่ค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงอุทยานแห่งชาติเขาชะเมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปนะคะเราจะขึ้นไปดูน้ำตกเขาชะเมากันค่ะ วันที่เรามาเป็นวันหยุดชดเชยนะคะ เราก็เลยได้เข้าฟรี แต่ถ้าสมมติว่ามาวันปกติเนี่ย ผู้ใหญ่ต้องจ่ายประมาณคนละ 40 บาทนะคะ แล้วก็ที่จอดรถยนต์อีก ถ้ามีรถยนต์ก็คันละ 30 บาทนะคะ วันนี้คนเยอะมากค่ะทุกคน แล้ววันนี้นะคะ เราสองคนก็หอบของกันมาเยอะมาก ทั้งเสื่อเก้าอี้ น้ำแข็งนะคะ กระติกใส่น้ำแข็ง เยอะมาก มาดูกันว่าเราจะกลายเป็นนักท่องเที่ยวหรือว่าผู้ประสบภัยนะคะ นี่นะคะก็จะเป็นทางเดินไปน้ำตกค่ะ น้ำตกเขาชะเมานะคะ ก็จะมีทั้งหมด 7 ชั้นค่ะ มาดูกันว่าเราจะขึ้นไปได้ทั้งหมดกี่ชั้นนะคะ ทุกคนตอนนี้นะคะ เราเดินมาได้ประมาณ 1 กิโลเมตรแล้วนะคะ แต่ว่าเราก็ยังไม่เจอน้ำตกชั้นที่ 1 นะคะอันนี้เป็นทางน้ำตกไหลลงเฉยๆนะคะ เรายังไม่ถึงชั้นที่ 1 ของน้ำตกเขาชะเมากันเลย ตรงนี้นะคะที่เรายืนถ่ายอยู่ก็จะเป็นสะพานข้ามทางน้ำตกตรงนี้นะคะ พอเดินถัดไปอีกหน่อยเนี่ยก็จะเจอร้านขายส้มตำขายไก่ย่างค่ะ เราก็จะมาแวะซื้อไก่ย่างกับส้มตำตรงนี้ก่อนนะคะ แล้วก็ไปนั่งกินกันตรงทางขึ้นไปน้ำตกชั้นที่ 1 นะคะ เพราะว่าตรงเนี้ยเขาจะไม่ให้เอาอาหารขึ้นไปน้ำตกค่ะ เขาจะให้เรานั่งกินอยู่บริเวณนี้นะคะอ่ะเราก็จะมารอพี่ปักซื้อไก่ย่างให้เรากินนะคะ เราก็นั่งรอนะคะ ตรงนี้ กินข้าวกันค่ะทุกคน วันนี้เรามาน้ำตกทั้งทีนะคะ ที่ขาดไม่ได้เลย เราต้องมีส้มตำกับไก่ย่างนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราจะรีบกินข้าวแล้วขึ้นไปดูน้ำตกกันนะคะ ตอนนี้เราก็กินข้าวอิ่มแล้วนะคะ เตรียมตัวเก็บของแล้วก็เดินทางกันต่อเลยค่ะ ต่อไปนี้นะคะ ทางที่เราจะเดินทางไปเนี่ยเขาก็จะไม่ให้เรานำอาหารเครื่องดื่มอะไรขึ้นไปแล้วนะคะ นอกจากน้ำเปล่าค่ะตอนนี้เราก็กำลังเดินทางไปน้ำตกชั้นที่ 1นะคะ ทุกคนเพื่อนร่วมเดินทางเราน่ารักมากทริปนี้นะคะ เรามากับพี่ปักแค่2คน แต่ว่าทุกคนสังเกตไหมคะว่าคนเสื้อสีเขียวกับเสื้อสีดำข้างหลัง เขาไม่ได้มากับเรานะคะ แต่ว่าเขาน่ารักมากเลย มียกมือบายบายด้วยยิ้มด้วยนะคะ น่ารักมากเลยค่ะ นี่มีส่ง mini heart ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณทั้งสองคนที่เข้ามาร่วมทักทายในคลิปเรานะคะ เดินทางกันต่อเลยค่ะ ตอนนี้เราก็เดินขึ้นเขามาสักพักแล้วนะคะ แต่ยังไม่มีวี่แววที่เราจะเจอน้ำตกชั้นที่ 1 เลยค่ะ พี่ปักหอบของเยอะมาก พี่ปักเริ่มเหนื่อยแล้วนะคะ เราว่าเราไปถือของช่วยพี่ปักดีกว่า ตอนแรกนะคะ ที่เราไม่ได้ถือของช่วยพี่ปักเนี่ยก็เพราะว่าพี่ปักบอกว่าเดี๋ยวพี่ปักถือเองนะคะ เดี๋ยวพี่ปักจะถือคนเดียว พี่ปักกลัวเราเหนื่อย เราก็เลยไม่ได้ถือช่วยพี่ปักเลย แล้วทีนี้นะคะ เราพอเดินมาสักพักเนี่ยเราเห็นแล้วว่าพี่ปักน่าจะเหนื่อยแล้วก็เริ่มไม่ไหว เราก็เลยไปช่วยถือดีกว่า ต่างคนต่างทำหน้าที่แฟนที่ดีอะนะทุกคน <laughs> เดินทางกันต่อดีกว่าค่ะ ว่าแต่ตอนไหนจะถึงน้ำตกชั้นที่ 1 เอ่ย ทุกคนและในที่สุดนะคะ ตอนนี้เรามาถึงน้ำตกชั้นที่ 1 แล้วค่ะ ซึ่งมีชื่อเรียกว่าวังหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะแวะไปดูน้ำตกชั้นที่ 1 กันค่ะ นี่นะคะก็คือน้ำตกอ่ะชั้นนี้เป็นชั้นแรกนะคะ เรารู้สึกว่าน้ำตกยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แต่ก็ยังมีคนอยู่นะคะ ยังมีคนเยอะอยู่ เดี๋ยวเราจะไปต่อกันชั้นที่ 2 นะคะ ซึ่งชั้นที่ 2 เนี่ยเขาเรียกว่าวังมัจฉานะคะ เดี๋ยวเราพักให้หายเหนื่อยก่อนแป๊บนึงนะคะ แล้วเราก็จะเดินทางกันต่อเลยค่ะตอนนี้เราก็พร้อมเดินทางแล้วนะคะกำลังจะไปน้ำตกชั้นที่ 2 ค่ะ วังมัจฉานั่นเอง ตอนนี้นะคะ สภาพแต่ละคนเริ่มไม่ไหวแล้วค่ะ จากนักท่องเที่ยวกลายเป็นผู้ประสบภัยแล้วนะคะ ตอนนี้ ส่วนพี่ปั๊กก็เดินตามเราไม่ทันแล้วนะคะ ตอนนี้ก็คือต่างคนต่างเดินให้ถึงน้ำตกชั้นที่ 2 ก่อนค่ะ แล้วค่อยไปรอเจอกันที่นู่นนะคะอ่ะตอนนี้เรารีบเดินกันต่อดีกว่าค่ะ ทุกคนถึงวังมัจฉาแล้วนะคะ เราไปดูน้ำตกกันค่ะ คนเยอะมากเลยค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ สภาพเราสองคนก็คือบ่ได้เลยค่ะ เหงื่อท่วมตัวเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะกางเก้าอี้แล้วก็นั่งพักจิบน้ำเย็นๆกันก่อนนะคะ พอเห็นน้ำตกแล้วก็หายเหนื่อยนะคะ น้ำเย็นมาก แต่เสียดายนะคะ เรามาวันหยุดแล้วคนก็เลยเยอะ ถ่ายรูปออกมาก็จะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ เราแนะนำให้มาวันธรรมดาดีกว่าค่ะ ถ่ายรูปออกมาจะได้สวยๆนะคะ แล้วก็เป็นส่วนตัวด้วยค่ะ ถ้าเป็นวันธรรมดาคนไม่น่าจะเยอะนะคะ อ่ะ ชั้นนี้ก็จะมีปลาด้วยนะคะ ปลาเยอะมาก มีแต่ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยค่ะ แล้วเขาก็มีป้ายห้ามจับปลาด้วยนะคะ อยู่ชั้นนี้ เดี๋ยวตอนนี้เรานั่งเอาเท้าแช่น้ำเย็นๆให้หายเหนื่อยก่อนนะคะ อีกสักพักเราก็จะขึ้นไปถ่ายรูปบนสะพานกันค่ะ ตอนนี้เราก็พร้อมแล้วนะคะ ขึ้นไปถ่ายรูปบนสะพานกันค่ะ ตอนนี้นะคะพี่ปั๊กก็กำลังไปเก็บเก้าอี้เก็บของอยู่ด้านล่างนะคะ รอเดินทางกลับกันค่ะ เราตัดสินใจนะคะ ขึ้นมาถึงแค่ชั้น 2 พอค่ะ ชั้น 3 ไปต่อไม่ไหวแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวต่อไปเราก็จะกลับบ้านกันนะคะ ถึงเวลากลับบ้านแล้วค่ะ น้ำตกเขาชะเมาจะมีทั้งหมด 7 ชั้นนะคะ ชั้นที่ 1 มีชื่อเรียกว่าวังหนึ่งนะคะ ชั้นที่ 2 มีชื่อเรียกว่าวังมัจฉา ชั้นที่ 3 มีชื่อเรียกว่าวังมรกต ชั้นที่ 4 เรียกว่าวังไทรงาม ชั้นที่ 5 คือผากล้วยไม้ ชั้นที่ 6 ก็จะเป็นช่องแคบนะคะ ชั้นที่ 7 มีชื่อว่า 6 สายค่ะ แต่ว่าครั้งนี้นะคะเราขึ้นถึงแค่วังมัจฉาค่ะ ไม่ไหวแล้วนะคะ กลายเป็นผู้ประสบภัยแล้วแค่ชั้นที่ 2 ก็ไม่ไหวแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็เดินทางกลับกันค่ะ ถึงจะเหนื่อยแต่เรายังยิ้มได้นะคะ สนุกดีค่ะ เหมาะสำหรับคนที่ชอบผจญภัยนะคะสำหรับใครที่ชอบผจญภัยชอบเดินทางไกลนะคะ แนะนำให้มาน้ำตกเขาชะเมาค่ะ แต่ว่าสำหรับพวกเราสองคนครั้งหน้า พวกเราขอไปนั่งชิลในคาเฟ่อากาศเย็นๆก่อนนะคะ ตอนนี้เราก็มาถึงทางออกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราแวะถ่ายรูปกันก่อนแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วเราก็จะกลับไปที่รถกันค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงรถกันแล้วนะคะ กำลังจะกลับบ้านค่ะ ตอนนี้ก็เวลาประมาณ 5 โมง 6 โมงนะคะ ใช้เวลาเดินทางก็ประมาณ 2 ชั่วโมง ถึงบ้านก็ประมาณทุ่มหนึ่ง 2 ทุ่มประมาณนี้ค่ะ สภาพเราสองคนก็คือไม่ไหวเลย เดี๋ยววันนี้เราสองคนก็ขอตัวลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปของเรานะคะ บ๊ายบายค่ะทุกคน เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ